สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านนะคะบายหนูสุนะ มาใน EP ที่ 413 ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลย ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยเนาะพี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ วันนี้นะคะอาทิตย์นี้หยุดยาวเลยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนกันก็ปลอดภัยกันทุกท่านเลยนะคะ รายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เนี่ยนะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เอ๊ะ เมฆสิทธิ์หรือเมฆพัดก็ไม่ทราบนะ น้องก็จำไม่ได้นะคะ เป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้เลยค่ะ มีรอยจานยันชัดเจนนะคะ ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อเก่าๆสีดำๆแบบนี้นะคะ รอยจานยันเห็นชัดเจนเลย รายการนี้เป็นรายการที่ 2 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 3 เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้เนี่ยนะ ติดใบหูทั้งสองข้างเลยนะคะ ติดใบหูทั้งสองข้างเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สภาพดีเนื้อแห้งๆ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 3 300 บาทนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 4 รายการต่อไปนี้นะคะ เป็นรายการที่ 4 องค์นี้ค่ะ เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ พระกิ่งอุปคุตนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เจ้าของเดิมเขาเรียกว่าพระกิ่งอุปคุตเนาะ ส่วนตัวน้องดูไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ ดูให้ชอบกันนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่4 300 บาทนะคะ รายการที่4ค่ะ เนี่ยนะคะ300 บาท รายการที่4รายการต่อไปค่ะ รายการที่5นะคะ รายการที่5นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470ค่ะ เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังนะคะ เป็นตัวหนังสือเป็นยันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมสภาพใช้ รายการนี้ค่ะ รายการที่5 300 บาทนะคะ รายการที่5ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ สภาพเก่านะคะ องค์นี้ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมสภาพเก่าเก็บเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่6ค่ะ300 บาท รายการที่6นะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่7เป็นพระ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะองค์นี้ เนี่ยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่7นะคะ300 บาท300 บาทค่ะ รายการที่7รายการต่อไปค่ะ รายการที่8รายการที่8นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเอมไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้มานะคะ รายการนี้รายการที่8 300 บาท รายการที่8นะคะ300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือสายด่วนได้เลยค่ะ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้รายการที่8 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญนาคปกค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญนาคปกนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยเดิมสภาพดีค่ะ ขอบข้างนะคะ จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ เหรียญเก่าเหรียญสภาพดีเลย สภาพเก่าเก็บนะคะ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนสวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 9จ้ะ300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 9 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญหล่อเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเหรียญนี้เป็นเนื้ออาปาก้าหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพดีแบบนี้ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินเงินแบบนี้นะคะ เส้นเหรียญสีสวยเลยค่ะ ขอบข้างดูดี รายการนี้นะคะ รายการที่ 10 300 บาท รายการที่ 10 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 นะคะ เป็น หลวงปู่ทวดเนื้อสีทองนะคะ หลวงปู่ทวดเป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆ มีตัวทอด้านหน้าค่ะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เป็นหลังหนังสือแบบนี้เลยสวยเดิมนะคะ สภาพดี นี่นะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ นี่นะ รายการนี้รายการที่ 11 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 11 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินไม่ทราบกุ เนื้อสีออกเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อสีออกเงินเงินแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อสีออกเงินเงินเก่าๆ สภาพดี รายการที่ 12 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 เนี่ยนะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2469 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2469 สวยเดิมค่ะ เหรียญเก่า ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเหรียญ ขอบข้างค่ะ ตัวเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้รายการที่ 13 300 บาทนะคะ รายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นเสือหมอบด้านล่างแบบนี้เลย ด้านล่างนะคะ จะเขียนว่าพิเศษนะคะ น่าจะเป็นรุ่นของเขานะคะ มีการต่อโค้ดแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 14 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่ 14 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อสีเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ยันสวยยันเดิมเลยนะคะ องค์นี้ตัวเหรียญสวยๆสภาพดีสภาพเก่าเก็บแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 15 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 ส่งฟรีนะคะพี่ขาส่งฟรีรายการที่ 15 ค่ะ 300 บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่ 15 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะคะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้รายการที่ 16 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะพี่ รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2482 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีห่วงค่ะ ไม่มีห่วง เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญปี 2482 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะ สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้รายการที่ 17 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ น้ำทองวิ่งเห็นชัดเจนแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ น้ำทองสวยๆนะคะ เนี่ยนะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เลยนะจ๊ะองค์นี้ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ สวยนะคะ องค์จริงสวยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 18 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ ลงรักแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ สวยเดิม รายการนี้ค่ะ รายการที่ 19 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เนี่ยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ ด้านหลังมีเม็ดแร่นะคะ ชัดเจนแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ ด้านหลังมีเม็ดแร่เห็นชัดเจนเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ เนื้อว่านแห้งๆ ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่น้องไม่ทราบพิมพ์นะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 20 300 บาท 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 20 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้ค่ะ รูปหล่ออันนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 21 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ พิมพ์ครึ่งซีกเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้ค่ะ 300 บาท รายการที่ 21 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ หน้าตาท่านแบบนี้เลยนะคะ พระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้กันน้ำได้นะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่ 22 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมดูภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนโทรมาแล้วน้องยังไม่ได้รับสายน้องต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีน้องทำงานประจำด้วย แล้วก็เลี้ยงเด็กน้อยด้วยนะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วน้องเห็นน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะจ๊ะนะ รายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่รายการที่ 22จ้ะ300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลย เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ แต่น้องเห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าหูกระต่ายนะ นี่นะคะ แต่เป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยเป็นพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ เนื้อเมฆพัดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยจ้ะพี่ เนี่ยนะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะ มีคราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 23 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นงบน้ำอ้อยนะคะ งบน้ำอ้อยเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ งบน้ำอ้อยเนื้อชินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้ รายการที่ 24 นะคะ 300 บาท งบน้ำอ้อย 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวพิมพ์นี้เลย ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ ไม่ทราบปีสร้างนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี รายการที่ 25 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ สภาพเก่าเก็บค่ะ ห่วงเป็นแบบนี้นะคะ ห่วงมีบ่าด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ 26 นะจ๊ะ 300 บาท รายการที่26ค่ะ300บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่27เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะสภาพผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้นะคะ กระไหลทองขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเดิมๆเลยค่ะเดิมๆเลยรายการที่24อีกรายการที่27นะคะ300บาทค่ะ300บาทรายการที่27รายการต่อไปค่ะรายการที่28เป็นพระปิดตานะคะพระปิดตาเนื้อกะลา เนี่ยนะคะพระปิดตาเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะปิดตาเนื้อกะลานะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะองค์นี้ รายการนี้รายการที่28 300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการเซตแล้วนะคะมีหลายราคานะคะวันนี้นะ เริ่มจากนะคะรายการเซตนะคะองค์นี้นะคะองค์นี้หลวงปู่ทวด พิมพ์หลังหนังสือมีตัวทอด้านหน้า เนี่ยนะคะหลวงปู่ทวดมีพิมพ์หลังหนังสือมีตัวทอด้านหน้านะคะองค์นี้ติดเส้นเสาอากาศเห็นชัดเจน สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย500บาทนะคะองค์นี้500บาท รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กค่ะเนี่ยนะคะพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กเก่าๆสภาพใช้เป็นพระเนื้อดินนะคะ เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยสวยเดิมค่ะสวยเดิม เนี่ยนะรายการนี้ค่ะ500บาท500บาทนะคะรายการนี้รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป รายการต่อไปนะคะเป็นอะไรนะ พระไพลีนะคะน้องได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะน้องได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยมาพร้อมกล่องแบบนี้ก็ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะ เนี่ยนะคะพระไพลีนะคะลงยาสีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะพระไพลีนะคะ ลงยาสีเก่าๆแบบนี้เลยตัวเหรียญพระไพลีเป็นปี2495นะคะ เนื้อสีผิวแบบนี้เลยอะนะคะลงยาสีนะคะองค์นี้500บาทนะคะ500บาทมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่อง500บาทนะจ๊ะพี่500บาท คราบเขาเรียกคราบขี้ผงหรืออะไรเนี่ยเต็มอยู่เลยนะคะยังเห็นอยู่เลยนะ องค์นี้นะคะ500บาทค่ะ500บาท เนี่ยนะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระอะไรก็ไม่ทราบนะองค์ใหญ่มากใหญ่กว่าฝ่ามือน้องอีกนะ เนี่ยนะคะ องค์นี้นะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงค่ะ องค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นพิมพ์แบบนี้นะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะ องค์ใหญ่เนื้อแห้งๆผิวแห้งๆค่ะ ไม่ทราบกุนะจ๊ะพี่ ไม่ทราบกุเนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องเทียบไซส์ให้ดูนะ ใหญ่กว่าเหรียญ10มากๆเลยนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10 500 บาทค่ะ500 บาทนี้คือส่งฟรีนะจ๊ะ500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้น เนี่ยนะคะ500 บาทค่ะ เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะจ๊ะพี่รายการต่อไป เซตนี้นะคะเป็นเซตที่2เนาะเซตที่2นะคะ เซตที่2องค์นี้นะคะเซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ800 บาทเนี่ยนะคะ องค์ละ800 บาทนะเริ่มจากค่ะเริ่มจาก พระเนื้อผงปากน้ำนะคะพระเนื้อผงปากน้ำไม่ทราบรุ่นค่ะไม่ทราบรุ่นเลยนะคะเจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะคะว่าเป็นรุ่นอะไร เคลือบแล็กเก่าเคลือบแล็กบางแบบนี้เลยนะคะ บางๆสวยๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้นะคะ800 บาท เนี่ยนะคะ800 บาทค่ะองค์นี้ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอค่ะเนื้อมะขามเปียก เนี่ยนะคะพระซุ้มกอเนื้อมะขามเปียกสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะเป็นเนื้อมะขามเปียกนะคะ เม็ดแร่ดอกมะขามชัดเจนแบบนี้เลยนะ รายการนี้ค่ะ800 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญ เป็นเต่านะคะเต่าหลวงพ่อเงินเนี่ยนะคะองค์นี้นะเต่าหลวงพ่อเงินนะคะเก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ ที่ห่วงนะคะถักเชือกถักสายสิญจน์เก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะถักเชือกมาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะ800 บาทค่ะ800 บาท800 บาทนะคะเซตนี้นะองค์ละ800 บาทนะคะรายการต่อไปค่ะรายการต่อไปเป็นตะกรุดนะคะเป็นตะกรุด เนี่ยค่ะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ตะกรุดนะลงรักเก่าๆแห้งๆเลยค่ะเนี่ยนะคะลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยด้านในเก่าสวยเดิมนะคะ องค์นี้นะคะรักแห้งๆรักล่อนๆค่ะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวน้องให้ดูใกล้ๆ เนี่ยนะคะรักของเขานะคะแห้งๆร่อนๆแล้วก็มีคราบลาดำนะคะเนี่ยนะคราบลาดำทั่วทั้งองค์เลยค่ะเนี่ยนะคะองค์นี้นะคราบลาดำด้วยนะคะสวยๆร่อนๆแบบนี้เลย 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทรายการต่อไปค่ะรายการต่อไปเป็นตะกรุดหนังเสือนะคะองค์นี้ ตะกรุดหนังเสือนะคะ ปิดทองเก่าๆ ถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท องค์นี้นะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ พี่ขารายการต่อไป เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จแบบนี้เลยเลี่ยมเงินนะคะพี่ พระสมเด็จเลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย 1,500 นะคะ 1,500 มีอยู่องค์เดียวนะคะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป องค์นี้น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพระใสหรือเปล่านะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลยสวยๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนานะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆดูขอบกันได้เลยนี่นะ เลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย พี่ๆดูขอบกันได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท 2,000 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะคะ เนื้อเก่าสภาพใช้ โอ้โห สบายตามากๆนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทเนี่ยนะคะ 2,000 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมกันได้นะคะ สายด่วนได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ